เฮ้ยพี่ตาวิ่งเข้าไปจัดการหัว พระหัวแพะหัวพระเพื่อ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยหนีมาก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อนเร็วหัวแปลงร่าง ตอนนี้เจ้าเปากับพี่ตาครับกลายเป็น TV Man กับ cameraman ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆเราจะล่า Skibidi โกโกวา
เฮ้ยวันนี้มี Skibidi โกโกวาเลยเหรอเฮ้ย Skibidi ธรรมดาก็น่ากลัวแล้วนะ
แค่มันปล่อยลำแสงนี่ตาม
อ๋อเอาเดี๋ยวดูพี่ตา
เดี๋ยวเรายิบยิบ Skibidi ดีดี
<laughs> เดี๋ยว Skibidi มันลองยีเหรอเอาไหนเจ้าเปาลอง
เอ็ดโรซ่าเจ๊ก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 
<laughs>
เจมี่ดับดับดับเจ๊เจ๊
โอเคไปครับทางไหน Skibidi ตรงไหนครับ ไปครับ เอ้ยนั่นเป็นเพื่อนเรา เฮ้ยไป เฮ้ยปัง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 โอ้โหพี่ตาโดนยิงแล้วปังปังปังโอ้โห เฮ้ยเปา ช่วยกันช่วยกันเฮ้ย มันไม่ตายมันไม่ตายโหตอนนี้พี่ตาไปทางนู้นครับ จะเปาวิ่งตามไป กระหน่ำยิงตุ้ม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  เฮ้ยเปา มันไม่ตายเมื่อกี้เนี้ย แล้วเมื่อกี้ตอนแรกมีตัวเดียวใช่ป่ะพอเปากับพี่ตายิงอ่ะ มันแยกกลายเป็นสองตัวเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไงดีอ้าวแล้วพี่ตาก็ติดกับระเบิดอีกแล้วโอ้โหต้องทำไงนะ
TV Man ตัวที่ Cameraman ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กทุกตัวเลยไม่หมดเลย
โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา
ปลา TV Man เยอะๆด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องตาม TV Man กับ cameraman มาครับเฮ้ย นั่นไงครับ Skibidi สองตัวลอยมาครับเพื่อนๆ
นี่คือการเพิ่มพลังเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวเจ้าเปากับพี่ต้าจะต้องจัดการครับ เนื่องจากว่า Skibidi มันเยอะหลายตัวครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะแปลงร่างก่อนครับ แปลงร่างเป็นอะไรนะ
Cameraman
เป็นสไปเดอร์แมนไม่เป็นตัวอะไรกันแน่
Cameraman ตัวใหญ่
เอาเป็น cameraman หนึ่งสองกระโดดเอาตัว
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เจ้าเปาแปลงร่างเป็น cameraman แล้วเพื่อนๆ หุยหุยหุย ยิงใส่เลยตุ้ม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  โอ้ยหัวชักโครกระเบิดไปหนึ่งตัวครับ ฮึบ เฮ้ย นี่ไงเจ้าเปากลับมาแล้วเพื่อนๆ โอเคโอ้โหมีการยิงแถมมีการยิงแถมตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้าจะแปลงร่างเป็น TV Man ครับมีการ์ดมาด้วยเหรอไหนๆมาดูดิการ์ดอะไร ไม่ใช่นี่มันมาร์คไรเดอร์ปะโถเออหยิบการ์ดผิดแล้วโอ้โห หนึ่งสองสามแปลงร่าง เฮ้ย พี่ต้ากลายเป็น TV Man แล้วครับเพื่อนๆ เอาเลยครับจัดการครับ Skibidi อีกตัวหนึ่งเตะมันโอ้ยเกิดการตะลุมบอลครับตุ้ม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  เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวเฮ้ย Skibidi มันกลายเป็น Skibidi ชุดโกโกวา แย่แล้วเฮ้ยมันเดินมาแล้วอะมันเดินมาเฮ้ยตอนนี้มี Skibidi ชุดโกโกวามา เราจะต้องทำไงพี่ต้า
เราแปลงร่างด้วยกัน
ยิงเหรอเอางั้นยิงก่อนยิงก่อนลองดูว่ามันตายไหมเอาไป เอาละครับตอนแรกเดี๋ยวเราจะต้องยิงจัดการมันก่อนนะครับ เอาแล้วครับยิงเลย ตุ้ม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 โอ้ยกระสุนพี่ตาหมดครับ โอ้ยเจ้าเปายิงรัว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันไม่เป็นไรเลยอะ เฮ้ยเพื่อนๆดูดิ มันยืนนิ่งเลยอะมันไม่เป็นไรอะ เฮ้ยพี่ตาวิ่งเข้าไปจัดการพัว พระพัวพระพัวพระเพื่อ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยหนีมาก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อนแล้วโว้ยเฮ้ย ตอนนี้คือ สู้ไม่ได้เลยครับดูพี่ต้าดิ พี่ต้าแบบหมดสภาพเลยอะเจ้าเปาไหวไหม
ยังไหวอยู่แปลงร่างเป็น
โอ้ย แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องแปลงร่างแล้วเอาสองตัวลุมเลยไหม
สไปเดอร์แมน
โอเคปิ๊บไม่ใช่โถ่เอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราสองคนจะแปลงร่างไปเลยจะมาบอกเพื่อนก่อน
ดูขอดูจะเป็นทีวีแมน
เป็น TV Man แล้วพี่ต้าสลับกลายเป็น Cameraman
ทีวีทันเล็ต
skibidi toilet อะไรแล้วมันตัวโกงของเรา เรามาจัดการมัน
ขับเธอไปขับไม่ได้แมน
โอเคตอนนี้พี่ต้าจะเป็น Cameraman เจ้าเปาเป็น TV Man นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่าง
ได้ฉันเป็นซูเปอร์แมนด้วย
พร้อมกัน2ตัวครับครับตอนนี้เด็กๆ2คนจะแปลงร่างแล้วครับ1 2 3แปลงร่าง ตอนนี้เจ้าเปากับพี่ต้าครับกลายเป็น TV Man กับ Cameraman ครับ จะจัดการกับ Skibidi ชุดโกโกวา ลุยเลยปล่อยพลังตุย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 เฮ้ยแย่แล้วครับ Skibidi ปล่อยแสงจากตาโอ้ยโอ้ยดูดิเสียงสองคนนั้นจัดการครับโอ้ยโอ้ยลุมเลย ตี เรียบร้อยครับแล้วเด็กๆหายไปไหนอะ เฮ้ย เอ้าดูเพื่อนๆสองคนครับโอ้โหพลังหมดอะ ดูพี่ต้าดินอนหลับไปเลย <laughs> ส่วนเจ้าเปาล่ะหัวแตกไปเลย <laughs>
แต่ก็ยังไหวอยู่
อ่ะ โอเคแต่ก็ยังไหวอยู่อ่ะโอเคครับ วันนี้เป็นไงสนุกไหมเด็กๆอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
สนุกครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะ อ้าวติดพิษตายไปแล้วอีกหนึ่งคนครับ ส่วนพี่ต้าปกติ